ตอนนี้ขบวนรถไฟกำลังมาครับผม ขบวนที่กำลังเข้ามาครับก็จะเป็นขบวนรถขาเข้าอะครับผม ในช่วงเวลาหกโมงเย็นนะครับ เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองแปดสี่ครับผม รู้สึกว่าเราจะได้ยินเสียงหัวรถจักรแล้วนะครับ มาแล้วครับ Alsthom หมายเลข สี่สี่หนึ่งแปด เครื่องยนต์ทิวสติ๊ก กับขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองแปดสี่ครับสองแปดสี่ต้นทางมาจากจุกเสม็ดจังหวัดชลบุรีครับปลายทางเข้ากรุงเทพหัวลำโพงนะครับขณะนี้ขบวนที่สองแปดสี่ได้ได้วิ่งผ่านจุดตัดทางรถไฟราชปรารภเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องกั้นขึ้นปุ๊บรถสัญจรไปมาเหมือนเดิมอีกครั้งปั๊บ